Google ออก feature ใหม่สำหรับแอปของ Google บน iOS และ Android ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมา update ข่าวเกี่ยวกับทางด้านของ Google นะครับ จากที่ผ่านมานะครับ Google ก็ได้ประสบความสำเร็จอย่างมากสำหรับ Google Message ที่มีผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบัญชี โดยไฮไลท์ของ Google Message นะครับ ก็สามารถสร้าง Photomoji ได้คล้ายๆกับทาง iMessage ซึ่งเป็นอีโมจิที่สร้างจากรูปภาพ หรือว่า feature Voice Mood แนบอีโมจิกับข้อความเสียง เพื่อสะท้อนอารมณ์ในข้อความมากขึ้น หรือว่า Screen Effect นะครับ Effect ด้านหน้าเซตและ Custom Bubble เป็นการปรับแต่งกล่องข้อความ ส่วนล่าสุดนะครับ ทาง Google ก็ได้ update feature จาก Google Sheet บน iOS ซึ่งทำให้ผู้ใช้งานนะครับสามารถคัดลอกแผนภูมิต่างๆ บนแอปไปวางไว้ในไฟล์หรือว่านอกแอป ซึ่งเป็นการนำเสนอในแบบรูปภาพได้ อีกทั้งยังสามารถเปลี่ยนฟอร์แมตของข้อความได้โดยใช้แถบเครื่องมือบนชีตเมื่อเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดได้ด้วยนะครับ อีกหนึ่ง feature อยู่บน Marketplace นะครับ เรียกว่า Admin Manage App เป็น feature ที่ใช้จัดการแอปสำหรับองค์กรที่ใช้ Google Workspace และสุดท้ายนะครับก็จะเป็น feature บนแอป Gmail บน Android และ iOS ที่จะช่วยให้สามารถเลือกอีเมลหลายอีเมลได้นะครับ โดยการกด Select All เพื่อทำการลบหรือว่าตั้งค่าเป็นอ่านแล้ว เพื่อนๆคนไหนที่ใช้ Google เป็นประจำนะครับ ก็ลองนำ feature ใหม่ๆของ Google ไปปรับใช้กันได้นะครับ พอใช้ออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน